เรียกความมั่นใจกลับคืนมาในบ้านเราได้ไม่น้อยนะคะสำหรับการเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมด้วยบรรดาผู้นำเหล่าทัพนะคะที่ได้ไปเยือนกองทัพจีนก่อนหน้านี้โดยทางกองทัพจีนให้ความมั่นใจกับทางไทยนะคะพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือทางการทหารอย่างเช่นถ้าไทยร้องขอเรื่องของการฝึกเรื่องเรือดำน้ำก็พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือเพิ่มเติมค่ะ ระหว่างการเข้าพบรัฐมนตรีกลาโหมของจีนพลเอกเหลียงกวงเลี่ยที่กระทรวงกลาโหมของจีนและเยี่ยมคารวะ
ระหว่างการเข้าพบรัฐมนตรีกลาโหม พลเอกเหลียงกวงเลี่ย ที่กระทรวงกลาโหมจีน
รองประธานาธิบดีจีนนายสีจิ้นผิงที่ศาลามหาประชาชนของคณะนายทหารระดับสูงของไทยที่นำโดยรัฐมนตรีกลาโหมพลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์ ผู้นำจีนนะคะได้แสดงความเชื่อมั่นว่าการมาเยือนของผู้นำทหารไทยในครั้งนี้จะช่วยให้เกิดความร่วมมือมากขึ้นในอนาคตและพร้อมให้ความสนับสนุนหากได้รับการร้องขอจากฝ่ายไทยซึ่งรัฐบาลจีนถือเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญต่อความมั่นคงในระดับภูมิภาค ระหว่างการเยือนจีนผู้นำจีนจัดให้คณะนายทหารไทยเข้าชมสมรรถนะอาวุธยุทโธปกรณ์ของจีนตั้งแต่เฮลิคอปเตอร์โจมตีรุ่น Z9 และเรือดำน้ำพลังดีเซลชั้นส่งหรือรุ่น 039 ขนาด 2,000 ตันซึ่งกองทัพเรือไทยอยู่ระหว่างการพิจารณาคัดเลือกจากหลายประเทศเพื่อนำมาประจำการในกองทัพเรือ
ตอนนี้กองทัพเรือสนใจเรื่องเรือดำน้ำซึ่งเป็นอีกมิติหนึ่งที่จะให้ครบ3มิติของกองทัพเรือ คือบนอากาศ เหนือผิวน้ำและใต้น้ำนะฮะก็กองทัพเรือก็สนใจอยู่แต่ว่ายังไม่ได้ ก็ดูเป็นข้อมูลเก็บไว้ ว่าของจีนเป็นอย่างไรคงดูมาหลายที่แล้วนะครับกองทัพเรือคงจะศึกษาเก็บไว้ได้รู้ก็เป็นสิ่งที่ดีว่าได้เห็นหลายอย่างมาเปรียบเทียบว่าเราต้องการอะไรยังไงในอนาคตถ้ามีโอกาสที่จัดหาเรือดำน้ำได้
กองทัพเรา
นายทหารในกองทัพคนหนึ่งเปิดเผยว่ากองทัพจีนพร้อมให้การสนับสนุนในการฝึกสอนเจ้าหน้าที่ทหารเรือไทยในเรื่องของเรือดำน้ำหากได้รับการร้องขอจากฝ่ายไทยขณะที่ผู้บัญชาการทหารบกกล่าวถึงการเยือนจีนในครั้งนี้ว่ามีส่วนทำให้การหารือในกองทัพเรือมีความสนใจในเรือดำน้ำของจีนเรื่องเรือดำน้ำ
นั้นทุกครั้งที่มาเจอกับผู้นำ ก็ให้เกียรติกับพวกเราเหมือนกับเป็นเท่าเทียมกันเหมือนกันให้เกียรติบอกว่าเนื่องจากเราเป็นมิตรประเทศที่รู้จักกันมายาวนานเพราะฉะนั้น ความสัมพันธ์ที่ดีนั้นมันต้องพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอะไรต่างๆก็ตามที่ทางจีนจะช่วยได้สนับสนุนให้ได้ก็จะพยายามจะให้ไทย
ตับ
นายทหารในกองทัพคนหนึ่งเปิดเผยว่าจีนพร้อมให้การสนับสนุนในการฝึกสอนเจ้าหน้าที่ทหารเรือไทยในเรื่องของเรือดำน้ำหากได้รับการร้องขอจากฝ่ายไทยขณะที่พลเรือเอกสุรศักดิ์ กลุ่มเรืองวงศ์ผู้บัญชาการกองทัพเรือยอมรับถึงการจัดหาเรือดำน้ำมาประจำการในกองทัพเรือว่ายังมีปัญหาเรื่องงบประมาณของกองทัพ มีรายงานว่าระหว่างการหารือกับผู้นำจีนได้มีการพูดคุยถึงสถานการณ์ในภูมิภาคโดยผู้นำจีนหยิบยกเรื่องข้อขัดแย้งในทะเลจีนใต้บริเวณหมู่เกาะสแปรตลีย์ขึ้นหารือนะคะเนื่องจากมีความกังวลว่าจะมีความพยายามดึงชาติสมาชิกอาเซียนเข้ามาร่วมแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นเนื่องจากประเทศคู่ขัดแย้งส่วนหนึ่งเป็นสมาชิกในอาเซียนค่ะ